พูดอะเอ้าแม่นหยังบ่คือใส่อยู่งบงบคือเฮ็ดโกงจงอยู่บัดนี้เฮ้อ
สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนะครับ
นี่แล้วก็กินหยังไง
ซาบู
ซาบู
ปลาถึกเลขติหรือจังได
บอบ่ถือ
แต่ก็กินคือเก่าเนาะ
กินคือเก่า
เดือนนี้บ่แม่นรอบสามสิบมื้อรอบไปประมาณยี่สิบมื้อแล้วยายแก้วซาบู
แล้วแก้วบ่ซื้อเลข
ก็ อืมยายแก้วหลาบแล้วว่าซั่น
หลับแล้ว
ยายแก้วผัวจุ่มคุมตาว <laughs> บ่แม่น ผัวจุ่มคุมตาวนะครับเพราะว่าซื้อจังไดก็ลุยปุดลุยปุดเด้ ซื้อเบิดเงินสะสมที่ซื้อมาเดือนนึงนี่ห่วย มีสองงวดว่าพี่น้องซื้อเบิดเทื่อละงวดละพัน สองพันนี่
สี่พันห้า
อืม สี่พันห้าพุ่นว่าซั่นเกือบซอกบัดนี้พี่น้องเอ้ยเบิ่งนะครับเป็นสองงวดงวดละ
งวดเดียว
สี่พันห้า โอ้ยบันทึกถึกได้เทื่อละ หกพัน ห้าพัน โอ้ยดีใจว่าซั่นนึงพี่น้องเอ้ยยายแก้วก็ได้ นะครับ พาพี่น้องเพิ่นย่างเบิ่งก่อนนะยามเขาขึ้นเขาคือล่ำลือว่า ญี่ปุ่นอีสานหม่องยายแก้ว
ละ ญี่ปุ่น ดอกซากุระ
โอ้เมางามแท้หม่องนี่
เอามาใส่กับอันต้นอีหยังล่ะ
ให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อนนะ โอ้มันแม่นความเขาว่าอยู่เนาะยามกลางคืนงามอีหลีอยู่หม่องนี้พี่น้อง เอายายแก้วพา เอฟ ซี เบิ่งอันย่างเบิ่งก่อนนะเอาคือเดืองน่ะไปกินเบียร์เหล้าน้ำพ่อใหญ่ไล่บ่
บ่
คือเสียเด็ดๆออกขัง อืมที่ไปใกล้ต้นนั้นเด้แม่ใหญ่พ่อใหญ่ไล่ว่ามีนิ่ม
นิ่มมาอยู่พี่น้อง
เออปากปูนะยายแก้วสิพาย่างปาดว่ามันหลงมาญี่ปุ่น
ตัวนี้คนอันนั้น
อ้าวปานมาญี่ปุ่นเนาะยายเนาะ
เทียบแป้งขึ้นเป็น
อืมเพียแป้งขึ้นเอามันต้นซากุระแท้อยู่ว่าพี่ให้น้องเบิ่งเบิ่งเนี่ย
บ่แมนจ้ะ
บ่แม่นเด้นี่เนาะบ่แม่นบ่แม่น
เป็นต้นเอียงล่ะต้นสลิกาเอียงล่ะ
อ่าสาลิกาหัวใจสาลิกา
อ่า
ด่าง นะครับนี่โอ้เพียขึ้นนะครับนี่ยายแก้ว
ก็เลยเอาอัน ก็เลยเอาดอกไม้ มาเน็บใส่
อืมเป็นดอกไม้เอามาประดับใส่เนาะ
นี่เป็นอันอันนี้มันเป็นของมันเองด้อนี่สีเขียวนี่
อืมอืมสีเขียวใบของมัน
มันเป็นของมันเองแต่ว่าเพี้ยนี่เพี้ยขึ้นแล้ว
ยอดยอด ยอดใหม่ เดี๋ยวมื้อหน้ายายแก้วสิมาสอนวิธีขาพี่อะนะครับ
นี่แหละ
บ่แม่นเอามือเด็ดเด้อครับพี่น้องต้องมียาสูตรสูตรสูตรลับของเรานะครับเป็นอ่าสิ่งที่เฮามีอยู่ในปัจจุบันนี่แหละเอามาใส่ขาพี่นะครับเดี๋ยวจังมาติดตามกันครับเอายายแก้วพาพี่เพื่อนน้องเพิ่นย่างไปทางพุ่นเมื่อนะเขาคือว่างามเนี่ยอยู่กลางป่ากลางดงคือได้มาอยู่งามโอ้โหนิ่มนิ่มหั่งหั่งนิ่มอยู่ซะนี่นี่นี่
<laughs>
จุ่มบวกตาจะได้สิว่าผัวตีเลขบ่ถือว่าจะว่า
นี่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 ห้างมิมพี่น้อง้
นี่เดี๋ยวโอ พี่น้องเอ้ย
มิมก็อยากมาอยู่
อืมมันงามนะครับทุกนะบรรยากาศญี่ปุ่นอันนี้ดอกไม้ปลอมเด้อครับพี่น้องหลายคนบันสอบถามมันยายแก้วเขามานะครับ
ดอกไม้ปลอมแต่ว่าต้นจริง
งามแท้ ต้นต้นไม้นะอันต้นแท้นะครับผลโอ้วัยรุ่นติ๊กต็อก โอ้แม่ยายแก้วไปยืนมองทางมาไล่กับมี ถนนอัน เส้นมัตสึดะนะครับปุ่นเบื้องล่างก็คือญี่ปุ่น อ้าวให้พี่ให้น้องเบื้องในมือนี่นะครับยายแก้วอัปเดตชีวิตยายแก้วเป็นจังไรแท้คือได้ปานมาอยู่ญี่ปุ่นแท้ว่าซั่นพุ่นนะคือญี่ปุ่นแท้โอ้โห งามขนาดนี้เอาผู้ใดย่างงงๆปวดใจสักทุ่มบ่ เอาพาพี่พ่อน้องเพิ่นย่างไปเบิ่งทางข้างดูข้างอันเพิ่นเพิ่นอยากเห็นเพิ่นอยากเห็นบรรยากาศนะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งก่อนนะนะครับยายแก้วนะครับเออพี่มองพี่โอ้เป็นตาถ่ายรูปเนาะแอปพลิเคชันคือตัวใหญ่เนี่ยปุ่นเอาบ้าโถ
อันนี้ก็เป็นนัน
ตก
ไส้เกาหลี
อืมใส่เกาหลีใส่อันดอกไม้ปลอม
ใส่ดอกไม้ปลอมเนาะ
อ่าโอ้มีแต่อันงามๆเอาพาพี่น้องเพิ่นย่างไปเบิ่งทางพุ่นนะ
เอามาเน็บใส่
มองพักผ่อนหย่อนใจ สำหรับวัยรุ่นโอ้ยายแก้ว Family คือคักแถวบ้านเนี่ย อ่าอ่าทางข้างนี่แม่นหยังก็ยายแก้ว
ทั้งหลาย
นี่นี่นี่เห็นคลิปได้เห็นแต่เรากวดยับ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 อยู่ นะครับ มองพักผ่อนหย่อนใจเนาะนี่เนาะนี่โซนนี่
มองออกกำลังกาย
ออกกำลังกายสำหรับนักกีฬาแท่งสนุกนะครับพี่น้องยายแก้ว
แท่งสนุก แท่งสนุกออกกำลังกายได้หัวเนาะพี่น้องแท่งบ่ถือกับหัว
อ่า แมน มีเปล่างนกกระจาบให้นั่ง
มีเปให้นั่งให้นอน
อ่ายายแก้วนั่งโซ่พี่โซ่น้องเพิ่นก่อนนะนั่งได้จริงอยู่บ่เออ
มีเปให้นั่งนั่งนั่งได้นอนได้
อ่าโอ้เป็นตามาเยี่ยมอยากมาเยี่ยมมาส้มยายแก้วก็มาเด้อพี่น้องเด้อพี่
นี่ก็เป็นเปเป็นเปคือกัน
นะครับ เปย้วนมา
เปย้วนนั่น
อ่านั่งได้เบิดครับพี่น้องนั่งได้จริงเด้ โมเมนต์ว่าของปลอมนะครับโหด
เปย้วนตัวบุญก็มี
โอ้ แม่นมองนั่งกินข้าวทุเศร้าของเรานะครับนี่ เมื่อมีหอดโทรทัศน์ให้ไปเบิ่ง
มีโทรทัศน์พัดลมมีเบิด
โทรทัศน์ป้าดไปยืนเบิ่งกันนะ โทรทัศน์พัดลม ไวไฟ นะครับอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงนะครับ
นี่ก็แมน
เอาพาพี่น้องทั่วในร้านก่อนนะ เอามองพุดไปห้องน้ำเนาะมองพุดเนาะสุขาอ่า
ต้นต้นข้างหลัง
อ่าบ่บ่ต้องเบิ่งดอกห้องน้ำพี่น้องเพิ่นเห็นอยู่ เพิ่นเคยเบิ่งแล้วซ้ำห้องน้ำเนาะพี่น้องเอาไปเบิ่งมองบรรยากาศอันร้านดู นะครับร้านมองอัน มองตำแหน่งอัน ซี อี โอ ผัวเพิ่นเฮ็ดงาน นะครับ อ่ายายแก้วพาทัวเอามาเนี่ยส่วนนี้ก่อนนะส่วนนี้ยังส่วนนี้ยังยัง มองยังอันเนี่ย
ตัวคอมเพิ่น
โต๊ะคอม
มองเพิ่นมาถ่ายเอกสาร
อืม
ลูกค้ามาถ่ายเอกสารกับมาถ่ายนี่เนาะ
อ่ามองไทยเอกสาร โอ้มองนี่บ่
แมน
ปาดมาครบจบที่เดียวอะไรเนาะอยู่นี่
ถ่ายเอกสาร
ปิ่นงานเคลือบเอกสารปิ้นเอกสารสำคัญสำคัญ อยู่นี่หมดเลยมาโถ เอาเอาบัตรเอาเอาพาพี่พาน้องเพิ่นย่างเบิ่งทางในร้าน
มี
โอ้
มีมีอันปลาติโก้พร้อมเด้อ
อืมพูดนะโอ
กับแก้ม
้
เพิ่นกินเหล้าเพิ่นก็สั่งให้ปิ้งให้
เอาพาพี่น้องย่างย่างทั่วในร้านนะเพิ่นอยากเห็น
อบให้ ปลาหมึกก็มี
เพิ่นอยากเห็นบรรยากาศในร้านอืมเพิ่นอยากเห็นบรรยากาศในร้าน
ปลาหวานก็มี
อ้าวป้าถูร้านกว้างไงไพศาลอยู่ตัวนี้
ในร้านก็ได้
โอ้เขา
เป็นตู้แช่เครื่องดื่ม
เออเครื่องดื่มป้าดสามบาน
ทุกชนิด
โอ้แอร์
นม
สามสามหมื่นห้าพัน บี ที ยู ตัวแอร์ตัวนี้เอาเอา
ทั้งนี้ก็เป็นโซนกาแฟ
กาแฟ เนี่ยเครื่องดื่ม
นมเครื่องดื่มพวก
เป็นเครื่องดื่มทั้งเบิดนั่นแหละเนาะโซนนี้
ด้วยเป็นแมน
โซนนี้ก็เป็นขนมกินกับกาแฟ
โซนนี้ก็เป็นขนม
อ่ากินกับกาแฟ โซนข้างหลังเป็นอย่างแน่พาพี่น้องเพิ่นเบิ่งกันนะ
โซนข้างล่างก็เป็นพวกซอสพวก
น้ำยาล้างจานของใส่ภายในครัวเรือน
น้ำยาล้างจานพวก
อ่า พวกยากันหยอกยากันยุง
มีเกลือ รสด
แล้วก็พวกเครื่องปรุงนะครับสำหรับอ่าปลากระป๋องอาหารแห้งอาหารสำเร็จรูปนะครับ
ี เครื่องปรุงจ้ะ พวกปลากระป๋อง มีเบิด
อ่าโซน
น้ำตาลวุ้นเส้น
อ่า อ่า
โซนนี้ก็เป็นอันน้ำยาปรับผ้านุ่ม
อ่าโซน อ่าโซนซักล้างเนาะมองอันนี้
เป็นแป๊บต้น
อ่า พวกแฟบพวกอ่าซันไลท์น้ำยาปรับผ้านุ่มสบู่แชมพูยาสีฟันนะครับโซนนี้
ต้น
แม้กระทั่งแพมเพิร์สเด็กน้อยนะครับลูกหลานไปให้ไปหน้าเขาก็มา
เป็นเพิด ไม่อันยังล่ะ
คัตเติ้ลบัตนะครับไม่บุญหู
อันนี้ก็เป็น
เนี่ยของใส่ผู้ยิ่งผ่าน้ำไม้นะครับยาสีฟอกยาสีฟันมีเบิดเลย
ผ้าอนามัย นี่ก็เป็นยา
โซนยานะครับ
ต้นยานี่
อืมอันนี้ก็โซนยาวัยรุ่นตัวนี้
อันนี้ก็
<laughs> โซนเหล่าเบียร์
เป็นต้นเหล่าเบียร์
นะครับโอ้เอาฟังทางนี้เด้ฟังทางนี้ฟังนี่ยังนี่โซนยังนี่
ฝั่งนี้โซนมาม่าจ้ะ
โซนมาม่าเนาะอาหารแห้งนะครับ
มาม่าสำหรับเพิ่นมาเล่น
มา อันนี้ก็ขนมเล่มันฝรั่งเนาะ
เพิ่นอยาก กินมาม่าเพิ่นก็ก็มีน้ำร้อนให้
อ่าเอามองเคาน์เตอร์มีอย่างในเคาน์เตอร์ไอ้ย่างก็ไปพี่น้องเพิ่นเบิ่งก่อนนะ
เคาน์เตอร์ก็มี
อ๋อพวกยาแก้ไขแก้หนาวเบียร์ถังเบียร์สด
เบียร์ถังเบียร์สด
ยาสูบ
มีเหล้ามียาสูบ
เหล้าขาวโอ้ลูกอมนะลูกอม
ผมแก้เจ็บคอ
นะครับผู้โอ้ส้นส้นนี่ก็ขนมเนาะลูกอมเนาะหน้าเคาน์เตอร์พูดนะ
จ้า มีแต่ขนม
พูดนะโซนนี่ก็เป็นโซนยาสามัญประจำบ้านมีทุกยานะครับพี่น้องนะครับนะฮะเจ็บไข้ได้ป่วยฉุกเฉินยังมาขึ้นอยู่ทงอยู่ทานะครับเอาโซนทางหน้ามีอย่างนี้นี่
มียาสูบ
ยาสูบนะครับ
กาวกาสร้าง
ธูป
ธูปเทียน
เทียนนะครับไฟแช็กถ่านไฟสาย
ยาติดแมงวันถ่านไฟฉาย้
โอ เอาทุกอย่างอะไรนะโอ้
ไฟแช็ก ปากกาดินสอถุงมือ
โอ้ โอเคโอเคบานนี้
อันนี้ก็ปลาตะกิโก
อ่าเอาไปทางพุ่นดูทางพุ่นดูแม่ทางพุ่นทางพุ่นก็โซนโค้กบ่อเครื่องดื่มโค้กโคคาโคล่า
อืมต้นนี้ก็เป็นเครื่องดื่มเหมือนกันเป็นโค้กเป็นแฟนต้าเป็น
อ่า อ่า อืมก็น้ำอัดลมกระป๋อง
จ้า
น่ะโซนนี้ในบ้านเนี่ยเอามาพี่น้องเพิ่นย่างทั่วเนี่ยเพิ่นอยากเบิ่งนี่
ต้นนี้ก็ อันนี้ก็เป็นไอศครีม
อ่าไอศครีมโอ้ตู้ไอศครีมเด้อพี่น้องบ่แม่นตู้แซ่เหล้าเหล้าอันนั้นเด้อ่าลูกสาวอ่าพี่น้องอ่านี่พูดอ่ะ
อันนี้ก็เป็นโซน
เต็มอีหลี
กินกับ
อ่ากับแก้ม
กับแก้มเป็นถั่วลิสงเนาะ
อ่าแล้วก็ขนม ขนมเด็กเล่นนะครับขนมกินเล่นเด็กน้อย
ถั่วลิสงอันนี้
เนาะ อ่าไปเบิ่งข้างนอกดูข้างนอกข้างนอกส่วนทางหน้าเด้อหม่องญี่ปุ่นนี่แม่อ่ายายแก้ว Family โซนอุปกรณ์นะพวกอ่าเกี่ยวกับเกษตรนะครับเพื่อพวกยาท่านายางนะครับหนังสติ๊กก็มีนะครับพุ่นโกดังเราอยู่ทางหลังทางหลังห้องเก็บของครับนะโอ้มีน้ำกรดแพะโอ้มีลวดมัดยางโป๊ยางกระถางต้นไม้แปลงคัดซ่วมนะครับกล้องยากันยุงนะครับห้อยยากันยุง
มีมีเบิดจ้ะ
มีเบิดหินฝนมีดลับมีดยางถุงใส่ขี้ยางยาท่านายางหลากหลายยี่ห้อ
น้ำกรด
น้ำกรดแพะ
น้ำกรดแพะน้ำกรดสร้าง
มีทุกยี่ห้อนะครับ อ่าเกลือง่วงก็มีนะครับเกลือ
มี
นะครับเกลือวิตามินง่วงนี่แหละเคล็ดลับง่วงอ้วนยายแก้วนี่อ่า
แปดร้อยเก้าสิบ
อืม
ก้อนหนึ่ง
อ่ะนี่ละอ่ะบรรยากาศมันก็ได้ นี่แหละครับ ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ น้ำแพ็กก็มีนะครับนะฮะไว้บริการ
ก็มีเบียร์สร้างก็มีมีเบิด
นะครับอ่าสร้างนะครับโอ้สุกยิงยางมีเบิดครับอยู่นี่ หลากหลายน้ำมันน้ำมันขวดก็มีทั้งนาเนาะเพื่อพี่น้องนี่ดีนี่น้ำมันขวด สี่สิบบาทจนปิม นะครับ พี่น้องใส่คักใส่เนี่ยนะครับน้ำมันก็แพงอีกบัด <laughs> ขายแทบบ่เอายังเลยอยู่นี่ใส่จนปิมนะครับ เอาบาทนี่
เต็มขวด
อืมเป็นยังไงล่ะครับพี่น้องบาทนี้คลิปนี้ยายแก้วกับผ้าเบิ่งทุกซอกทุกมุมของร้านแล้วนะครับกับสุดท้ายนี่ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกด subscribe กดให้กำลังใจยายแก้วเด้อพี่น้องเด้อเอายายแก้วฝากพี่ฝากน้องเพิ่นแน่
อย่าลืมการกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในเด้อค่ะเด้อ
เออกด subscribe เออยางครับพี่เออ อ่าอ่าสวัสดีค่ะเอาไปแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ทันได้บอกอย่างนี้เอาไปไปสัตว์ไปพี่น้องอ่ะฝากกันเด้อครับพี่น้องส่องใหม่นะครับของยายแก้ว Family นะครับสวัสดีครับ